ที่แล้วก็ไม่ได้มากัน2 ปีได้ประมาณ ยืนก็ได้เออมันอยากยืนก็ได้ ครับ ตอนนี้บรรยากาศก็ ชิวๆนะฮะพา สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ ตามอำเภอใจ by BN Channel นะครับ วันนี้วันอาทิตย์ นะครับที่ 29 28โทษทีครับวันนี้ 28 นะครับ หรือว่าคืนวันเสาร์ที่ 27 วันนี้เวลาประมาณตี 2เศษตี 2 10 นาที จะเดินทางไปเขาค้อครับ ไปดูบรรยากาศพระอาทิตย์ขึ้นที่พิโน่นะครับ เดี๋ยวจะดูอีกทีนะฮะว่าจะทันหรือไม่ทัน เราจะเก็บบรรยากาศสวยๆมาฝากเพื่อนๆนะครับ Let's go
ไปเลย อะไรนะ
ให้นี่คนเนี่ยให้นี่คนญี่ปุ่นนะเนี่ย แม่บอกว่าอยู่บ้านนะฮะเจอแต่พระอาทิตย์ตกนะฮะ พระอาทิตย์ขึ้นนี่ไม่เห็นนะฮะเพราะว่าตื่นสายครับ วันนี้เราจะไปดูนะฮะ
ยังไงก็จะต้องขับขี่ด้วยความปลอดภัยนะครับ ความเร็วตามกฎหมายกำหนด ไม่งั้นเราจะโดนใบสั่งได้นะเหมือนครั้งที่แล้วนะ เออ แล้วเดี๋ยวค่อยเจอกันครับ ไป
โมง18 นาที
ไม่ทันนะฮะพระอาทิตย์ขึ้นที่ฟิโน่ นี่ฮะมาทันตรงตีนเขาค้อครับ นี่ฮะโอ้โหนี่พระอาทิตย์ขึ้นสวยงามครับทุย นี่ฮะ
นี่ไงได้อยู่
เดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนกัน
ตอนนี้เป็นเวลากี่โมง
ตอนนี้ 6:19 นาทีครับ
ไม่ได้มันโค้งลูกโค้ง โค้ง
เรื่อยๆ
โอ้ไม่จ๋าดูซ้ายมือขวามือ
มันอะไรของมันไว้มาสด้าเนี่ย
นี่ ร้านกาแฟ
อืม นู่นนู่นบนขวามือเดียวมองไม่เห็นอะไรเลยมีแต่หมอก
มอง
มีแต่หมอกและควัน
หมอกจางๆและควัน คล้ายกันจนบางทีไม่อาจรู้
ดีว่ะ
โอ้โหมันจังดิ
ขาวเลยอ่ะ
โอ้โห
ขาวเลย
ไม่สงสัยเขาก็ชมหมอกไงเขาเลย
เอา ลุไปอ๋อที่เรามากินข้าวกันตรงนี้นี่หว่าใช่ไหม
ใช่
กินข้าวกันตรงนี้ เราจอดในนี้
เรามาแล้ว
เราจอดในนี้
อ้าวแล้วไหนพี่โน่พี่โบ๊ท
เขาอยากไปอีก
เออเอาเลยไปเลยไป
ก็ตรงลงเตรียมเลยติดกับโรงเตรียม
ไปเลยไปเลย
เออไปเลย
เลย
ไปเลยไปเลย ไปคุยไปไหนก็จะโอ้โห
เนี่ยไม่จ๋า เห็นป่ะ
อืม
กาแฟ เอาละฮะเดี๋ยวเราจะผ่านเซเว่นจุดแลนด์มาร์กนะครับ
ถ่าย
โอ้มีพระใส่บาตรใส่บาตรเขาใส่บาตรเป็นแถวเลย
โอ้ยใส่บาตรเต็มเลยอ่ะไม่จ๋า
เออ
เออ
นี่ไง
ดูดิ
นี่ไงใส่บาตรเต็มเลยนี่ไง
เขาใส่ยังไงกันวะ
นี่ไง
หรือว่าจะแวะวัดก่อนดี
เออแวะไหม
แวะมันก็ได้แวะมาเลยมาแล้วอ่ะ
แต่คนก็เยอะนะ คนก็เยอะอยู่นะ เราไปซื้อตรงไหนวะ
ตรงนี้ก็มีขายต้องขายเนี่ย
เราก็ไม่เคยมา นี่เดี๋ยวขากลับค่อยแวะหรือว่าไม่ผ่านแล้ว
เนี่ยนุ้ยเซเว่นเนี่ยเซเว่น
ไหนไหน
ที่บอกว่าเซเว่นนี่ไงที่นุ้ยบอกนี่ในเซเว่นเห็นไหม
ใช่
โอเคเรียบร้อยครับ หลังจากออกจากกรุงเทพมาตี 2เศษๆนะครับ ตอนนี้ 7:20 กว่า 26ก็มาถึง พิโน่แล้วนะครับ ไม่ทันพระอาทิตย์ขึ้นครับ <laughs> ก็โอเค เห็นหมอกเห็นอะไรก็โอเค นะ ถือว่า ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ลองมาอีกทีหนึ่ง นะครับ ว่าเราจะเห็นอะไรกันไหมไปเดี๋ยวไปข้างในกัน ไปตรงนู้นครับ
แต่
แต่ต้องทำไม
จริงๆจริงๆเราจะไปดูพระอาทิตย์ขึ้นก็คือตรงนี้นะครับลานนี้จะเห็นเลย
ไปเดี๋ยวมอง
แต่ว่าเรามาไม่ทัน อ่ะ อะไรนะ อันนี้เปิดทุกวันนะครับดูครับ
โซนนี้เปิดเฉพาะเสาร์อาทิตย์ 7 โมงถึง 19 เขียน ไปตรงนี้
นี่นะครับ
ไหนไหนพากันโบกมือใส่กล้องแบบนี้ดิ ใส่โบกมือใส่กล้อง
เนี่ยจากนี้ไปนู่นอ่ะ
ครับ ตอนนี้บรรยากาศก็ ชิวๆนะฮะพาพ่อกับแม่ มา รับอากาศที่สดชื่น นะครับ สวยงาม บรรยากาศยามเช้าครับ เขาค้อนะฮะ ดูครับ สวยงาม
เอาสิ
หนึ่ง สอง สาม
เออสวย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 จริงๆสวย
นะ ดูดิ
สวยจริง
เช้านี้ก็ใช้เวลาตรงนี้ประมาณสัก20 นาทีนะครับเก็บบรรยากาศ เดี๋ยวไปจุด2ต่อครับวันนี้เราต้องลุยกันเรื่อยๆนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่จุด2ไปครับ เดินทาง
โอ้ถ้ารองเท้าแล้วตักได้